โอ้ยควันห่วยห่วย แซ่บเนี่ย จำน้ำ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนกลับมาพบกันกับหนิงแล้วนะคะ ในช่อง Isaan In America ค่ะ วันนี้นะคะหนิงได้แกงอ่อมไก่ สู่พี่สู่น้องกินได้มา มาทั้งหมอจังสิแล้ว ค่อยๆเทนี่ ให้รู้ว่ามันยังร้อนอยู่ ใส่วุ้นเส้น ใส่ผัก ใส่ตับ จุกๆนะคะวันนี้ โอ้ยควันห่วยห่วย โอ้ย มา เป็นตาแซ่บบ่ เทกันให้เห็นเห็นเลยล่ะมื้อนี้ ว่ามันร้อน มากินกันเลยค่ะพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็คือเมนูข้าวเหนียวของเฮา มาลงไม้ลงมือกินกันเลยค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวยังร้อนๆอยู่ มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกันอ่อมไก่ อ่อมไก่ใส่วุ้นเส้นเนี่ย ของแซ่บเนี่ย โอ้ ฮ้อน อืม ใส่ตับนำ เพิ่มธาตุเหล็ก อุ้ยร้อน นั่งคิดอยู่ตอนแรกว่าสิปิ้งตับ ก็สิซุปบักเขืออย่างดีสู่พี่สู่น้องกิน ก็เลยได้เป็นเมนูนี้มา ผักก็มี ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้ว มันร้อนมันยังดอก ราดน้ำแกงอ่อมฉ่ำๆ ผักก็มากองอยู่นี่อ้วนยั่วอยู่ข้างนี่ล่ะ จำน้ำ อืม ฮ้อนทั้งข้าวฮ้อนทั้งแกง เฮ็ดแล้วก็เอามาสู่พี่สู่น้องกินเลย วุ้นเส้นพันตับ จุ่มน้ำเข้าไป แซ่บ มันต้องไปนำกันเด้ เทิงวุ้นเส้นเทิงข้าวเหนียวเทิงตับไก่เนาะ อื้อหือ กินไปเป่าไป ไข่ เด้อมากินข้าวกับอ่อมไก่นำกัน แนวกินอีสานบ้านเรา ช่องนี้ก็คือเคยบอกไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ง่ายๆบ้านๆอาหารง่ายๆบ้านๆเด้อ สิมาคาดหวังว่าอั่นสิไปกินตำกินหยังแบบโลดโผนคือเขาเจ้าก็มีแหน่แต่ว่าบ่ได้แบบว่ากินทุกคาบจั่งซี้นะ มันกินทุกมื้อบ่ได้ตำมันมันก็บ่อยาก <laughs> พี่น้องที่เบิ่งใหม่ก็ถามว่า ลูกผัวไปไสคือบ่เห็นจักเทื่อ ลูกไปโรงเรียนนะคะผัวไปเฮ็ดงานอืมบอกอีกก่อนเนาะ เฮ็ดคลิปเฮ็ดจันทร์ฮอดศุกร์ค่ะกินข้าวเที่ยง ก็เลยอยู่เรือนผู้เดียว ก็เลยบ่เห็นลูกเห็นผัว อืม ร้อน มันยังดอกกินซ่าเนี่ย มันยังร้อนอยู่เลย ตับไก่จักหน่อยเนี่ยจ้ำน้ำ เด็กน้อยสมัยใหม่กินเป็นบ่บุแกงอ่อมไก่เนี่ย เด็กน้อยสมัยใหม่อาจสิ บ่ค่อยมักนะเอ้า ตับไก่กระเด็น นี่จ้ะ แต่ว่าคนวัยสามสิบอัพนี่สิมัก อย่างพวกประเภทนี้นะ เด็กน้อยสมัยใหม่ก็สิมากินเป็นตำๆยำๆไปเนาะ ตามตามยุคตามสมัย ก็สิบ่มักปานใดอาหารแบบนี้ แค่เขาพักยุกกินน้ำ น้ำโคกแบบบ่มีคาเฟอีน มื้อนี้มันร้อน คืออยากกินเย็นๆชื่นใจจักหน่อยนะ แต่ว่าซื้อแบบบ่มีคาเฟอีนมา หนังไก่จักหน่อยนะ ตอนใหญ่ๆหนังไก่ตอนใหญ่ๆกับลูกโดด อืม อืม ลูกโดดขึ้นค่ะ อืม จะข้ามก่อน ตับไก่ วุ้นเส้น พันกันเข้าไปอุ้ยร้อน มา อืม พอกันคลิปหน้าค่ะ